วิธีหาคู่ให้ตัวเองหาได้หลายวิธีนะคะ ยิ่งสมัยใหม่สามารถจะหาคู่ได้ง่ายมากค่ะ ว่าแต่ว่าคุณชอบแบบไหน วิธีแรกก็คือใช้เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน หาคู่ ก็สามารถที่จะหาคู่ได้กว้างทั่วโลก ก็ลองฝึกใช้ดูนะคะ จะทำให้เราเจอคนรักที่มีไลฟ์สไตล์ตรงกับเรา เราชอบแบบไหน เราก็สามารถที่จะหาคู่ได้ง่าย แล้วก็มีการเข้าถึงได้เร็วมากขึ้นค่ะ วิธีที่สองก็คือหาคู่ผ่านคนรู้จัก คนรู้จักแนะนำเรา แล้วก็จะง่ายในการที่จะปรับตัวเข้าหากัน เพราะว่าคนที่จะมาเป็นคู่เราก็คือเป็นคนที่รู้จัก คนที่รู้จักเรา มันก็จะง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทำให้เราปรับตัวได้ดี เพราะเรารู้จักเขามีข้อมูลแล้ว อีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าหาสังคม ทำกิจกรรมที่เหมือนเหมือนกัน ชอบคู่รัก ไลฟ์สไตล์แบบไหน มีกิจกรรมแบบไหนที่ชอบเหมือนเหมือนกัน ก็ลองไปเข้าสังคมนั้นดู เราก็จะเจอคู่รักได้เช่นกันค่ะ สุดท้ายถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีเวลาหาคู่จริงๆ ก็มีการให้บริการการหาคู่ค่ะ ลักษณะอย่างเงี้ย แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการหาคู่นะคะ เพราะว่าเป็น เป็นการหาคู่โดยคนที่เขาจัดหาให้เรา ก็ใช้ได้เช่นกัน ก็สามารถที่จะหาคู่ ก็ลองดูนะคะ มีตั้งหลายช่องทางที่สามารถที่จะหาคู่ได้ ลองเป็นคนสมัยใหม่ดู อย่าปิดกั้นตัวเองให้เปิดใจพร้อมที่จะรับ โดยเฉพาะเรื่องโซเชียลมีเดีย อายุมากก็ต้องยอมรับว่าเป็นคนยุคใหม่ที่สามารถที่จะเจอกันได้ทั่วโลกทั่วถึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามดอกเตอร์ดาลิ้ง รักทุกคนนะคะ